มาเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หลาย ๆ คนรอคอยกับงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Superstar Idol Award สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก นั่นเอง สถานที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Light So บางกะปินะคะเราเปิดโหวตด้วยกัน เก้า สาขารางวัลด้วยกันค่ะ มาดูรหัสนะคะ รวมไปถึงน้อง ๆ ผู้เข้าชิงในแต่ละสาขา ซึ่งตอนนี้ค่ะขออนุญาตนะคะในส่วนของสาขา Popular Female Couple of the Year รางวัลคู่จิ้นหญิงยอดนิยมแห่งปี รหัส ซี หนึ่ง ค่ะ น้อง Enjoy ธิดารัตน์กับน้องจูน นันนิรินค่ะ ซี สอง น้องมิวพรรษาและน้องเลิฟพัทรานิต ซี สาม น้องแตงกวา พินยาเนสนะคะ แล้วก็น้องเหนือดิสรยา ซี สี่ น้องฟีนสโรชา และน้องเบกกี้รีเบคก้า ซี ห้า น้องลีน่าละลีนา กับน้องหมิวนัชชา ซี หก ค่ะ น้องน้ำตาลทิพนารี และน้องฟิล์มระชานัน ซี เจ็ด น้องหลิงหลิงคอง กับน้องออมกรณพัฒน์ ซี แปด น้องจินนี่นัทธนิชา กับน้องเจน่าแองเจรีนานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะวิธีการโหวตของเรานะคะมีด้วยกัน สอง วิธีด้วยกัน วิธีโหวตผ่านระบบออนไลน์ค่ะ เข้าไปโหวตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท maya channel dot com slash maya underscore idol underscore vote ค่ะ สามารถโหวตได้ทั่วโลกไม่จำกัดจำนวนครั้ง และอีกหนึ่งช่องทางนะคุณผู้ชมคะโหวตผ่านคูปอง Big Vote นั่นเอง หนึ่ง คูปอง Big Vote หนึ่งใบค่ะคุณผู้ชมโหวตได้ ห้าสิบ คะแนน สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at ศูนย์เก้าสาม อาร์ ยู อาร์ ดับเบิลยู ไอ นะคะ แล้วก็เขียนรหัสศิลปินส่ง คูปองโหวตกลับมาที่กองบรรณาธิการ mayatv ค่ะ หนึ่ง คูปองโหวตนะคะโหวตได้ หนึ่ง ศิลปินนั่นเองค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในโซเชียลของ mayatv และ MAYA HOTNEWS ทุกแพลตฟอร์ม รวมไปถึงการรับชมการถ่ายทอดผ่านอมรินทร์ทีวีด้วยนั่นเองค่ะผู้ชมคะมาเรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะผู้ชมเป็นเรื่องราวละครล่าสุดที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูมากเป็นละครเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆ คนจนคนรวย ลูกคนรวยเนี่ยก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์เรียนโรงเรียนนานาชาติ ลูกคนจนเรียนโรงเรียนวัดนะคะ อันนี้คือหลายๆคนเนี่ยสัมผัสมาตั้งแต่เกิดมาเล็กซี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนโรงเรียนวัด เพราะครอบครัวเราไม่ได้มีเงินสำหรับส่งเรียนโรงเรียนอินเตอร์ไม่ได้เรียนโรงเรียน เขาเรียกว่าโรงเรียนประจำนะคะที่แบบว่าต้องมีเงินค่อนข้างมากเนี่ยคือความเหลื่อมล้ำที่เราเห็นชัดเจนในระบบโรงเรียนและละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะศักดินาวิทยาลัยจะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนและตีแผ่เรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมโดยเฉพาะระบบการศึกษานั่นเองนักแสดงค่ะมากฝีมือแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหเรียกว่าขนกำลังเขาเรียกกำลังฝีไม้ลายมือมาสู้กันประชันฝีมือกันในละครศักดินาวิทยาลัยนำทีมโดยคุณอ้อมพิยดาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกมาประชันฝีไม้ลายมือกับคุณแอฟทักษอรเนี่ยนะคะทั้งสองคนมากฝีมือแล้วก็การประชันกันเนี่ยเราเห็นจาก teaser จาก trailer แล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวค่ะว่าเรื่องนี้น่าดูมากๆรวมไปถึงนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณชาคริตแย้มนามน้องเฟิร์นนพจิรานะคะและนักแสดงดาวรุ่งของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อีกหลากหลายคนเลยเมื่อโรงเรียนค่ะอาจไม่ใช่เพียงสถานศึกษาแต่กลับเป็นสมรภูมิความขัดแย้งระหว่างชนชั้นเออมันเกิดขึ้นจริงๆนะเตรียมพบกับการตีแผ่เรื่องความเหลื่อมล้ำและการขุดคุยเงื่อนงำต่างๆที่ถูกซุกซ่อนอยู่รอชมได้เลยค่ะเร็วๆนี้นะคุณผู้ชมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด บอกได้คำเดียวค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่นั้นในนั้นบ้างและความเหลื่อมล้ำมันเกิดขึ้นจริงๆลูกคนรวยกับลูกคนจนอนาคตในชีวิตของเขาเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ไหมหรืออนาคตของเขามันจะดีมากกว่าหรือน้อยกว่าระหว่างคนจนกับคนรวยนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นละครที่กล้ามากๆกับการนำเสนอและตีแผ่เรื่องราวให้กับทุกคนได้เห็นนะคะในอีกหลากหลายแง่มุมอย่างแน่นอนค่ะความเหลื่อมล้ำคือสิ่งที่สำคัญมากๆเราก็ไม่อยากให้ประเทศไทยเกิดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาไทยนั่นเองค่ะละครเรื่องนี้อาจจะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องนะที่สะท้อนให้ทุกคนได้เห็นและฉุกคิดขึ้นมาในทันทีว่าเออเราต้องมีการปรับโครงสร้างเรื่องของระบบการศึกษาไทยบ้างแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเชื่อแน่ว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะสอดแทรกเรื่องราวเสียดสีนะคะแล้วก็ตีแผ่สังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆในระบบการศึกษาค่ะฝากด้วยกับละครเรื่องนี้นะคะศักดินาวิทยาลัยเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่อยากให้คุณได้ดูและคุณจะรู้ค่ะว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนๆเนี่ยมันเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นจริงหรือเปล่าในระบบการศึกษา